ในข้อที่หก นะเด็กชายคนหนึ่ง แบกวัตถุมวลสิบกิโลกรัมไว้บนบ่า เดินขึ้นสะพานลอยอันนี้เราจะต้องแบ่งช่วงของ เหตุการณ์ นะครับแบ่งช่วงของเหตุการณ์ แบกเนาะนั้นแบกเดินขึ้นด้วยนะครับเดินขึ้นบนสะพานลอย อ่ะ นั้นเราก็ลองวาดรูป นะครับลองวาดรูปอ่ะตรงนี้ครับ ช่วงที่เดินขึ้น อ่ะนี่นะ นะครับนั้นขณะที่เขาเดินขึ้นเนี่ยเขาแบกใช่ไหมครับ แบกของอยู่ แบกแรง F ไปทางไหนครับ แรง F ขึ้นอืม แล้วเดินขึ้นล่ะ เดินขึ้นสะพานลอย S ไปทางไหนครับ S อาร์ S ก็ขึ้นเหมือนกันแสดงว่างานเป็นบวกหรือเป็นศูนย์หรือเป็นลบ บวก นะอย่างที่บอกว่าดูทิศ F กับ S นะดูทิศ F กับ S งานเป็นบวกแน่นอน นะครับอ่าเดินขึ้นสะพานลอยนะ ข้ามถนน นะสะพานลอยข้ามถนนซึ่งสูงห้าเมตร ความสูงครับตรงนี้เราใส่ไป ความสูงความสูง วัดตั้งแต่ด้านบนนะครับลงสู่ด้านล่าง นี่นะระยะความสูงนะครับ ห้าเมตร หลังจากนั้นครับยาว สามสิบเมตรความยาวของสะพานลอยนี่เราวาดรูปกำกับด้วยนะเขาไม่ได้ให้รูปเรามา เนาะความยาว ยาวสามสิบเมตร นะจงหางานของ ชายคนนั้นที่กระทำต่อวัตถุหา W ครับงานที่เกิดขึ้น เท่ากับเท่าไหร่ โอเคนะนี่ใส่รูปไปก่อนนะใส่รูปไปก่อนครับ นี่เป็นห้าเมตร โอเคนะนี่คือข้อกอเราอยู่นะครับข้อกอ ดังนั้นโจทย์ต้องการหางานตอนขึ้นบันได งานก็ได้จาก W เท่ากับ F S เท่ากับครับ F เราหาได้จาก แรงขึ้นเท่ากับแรงลง อ่าเราใส่แรงลงครับ คือ เอ็ม จี เนาะซึ่งโจทย์บอกมวลมาแล้วเนาะ M เท่ากับเท่าไหร่ครับ M เท่ากับสิบกิโลกรัม คูณ G เข้าไปอีกสิบเป็นหนึ่งร้อย นะครับเพราะฉะนั้น เอ็ม จี เรามีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยนิวตันก็คือน้ำหนักนั่นเอง นะน้ำหนักหนึ่งร้อยนิวตัน F เท่ากับ เอ็ม จี นะครับ F เท่ากับ เอ็ม จี เราก็แทนไปเลยครับ F ก็คือหนึ่งร้อย คูณกับ S นะคูณกับ S การกระจัดการกระจัดโจทย์บอกมาไหมครับ อ่ะการกระจัดบอกมาไหม การกระจัดเราบอกมานะครับก็คือห้า นะครับก็คือห้าความสูงครับ เรียบร้อยอ่างานได้เท่ากับห้าร้อยจูล นะเออเราโยงตรงนี้นิดนึงนะครับ F เรานะเดี๋ยวเราจะงงว่า F มาจากไหน นะครับ F แรงขึ้นเท่ากับ เอ็ม จี แรงลง อืมอ่ะตรงนี้เราลองดูนะครับ ต่อมาขอไข่ หางานตอนเดินบนสะพาน รูป ที่เราได้คือรูปนี้ครับ ขอไข่ โอเคนะ รูปขอไข่งั้นขอไข่เนี่ยเดินบนสะพานเขาก็ยังถือนะยังยกอยู่ แรงยก F ขึ้น นะขึ้นแต่คราวนี้เดินเดินไปทางไหนครับ เดินบนสะพาน ปรากฏว่า F กับ S เป็นไงกัน ตั้งฉากใช่ไหม F กับ S ตั้งฉากกันงานเกิดไหม งานไม่เกิด นะ นะครับงานไม่เกิดนะครับ F กับ S ตั้งฉากกัน F ตั้งฉากกับ S ครับการกระจัด
งานไม่เกิดเพราะ
อ่างานไม่เกิดเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นข้อขอไข่ตอบได้เลยนะ
ตอนลงงานติดลบ
W เท่ากับศูนย์จูล นะ ตรงนี้เราพิสูจน์ได้นะทำไมงานไม่เกิด W เท่ากับ F S cos เท่าไหร่ครับ ใช่ cos เก้าสิบ นะเพราะฉะนั้น cos เก้าสิบ ของเรามีค่าเป็นศูนย์นะครับงานก็เลยเป็นศูนย์ ต่อมาข้อคอควายตอนลง อ่ะตอนลง
งานติดลบ
ตอนลงงานติดลบใช่ไหมลงอ่ะมาตรงนี้ครับเติมรูปไปนิดหนึ่ง รูปเราปึ๊บ อ่ะลง ก็ยังออกแรงยกอยู่แรงยก F ขึ้นครับ แต่เขาเคลื่อนที่ลง S เรา นะครับลงนะ S ลงเพราะนั้น เอฟ เอส ทำมุมกันเท่าไหร่ เอฟ เอส ทำมุมเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบถูกต้องนี่นะ เอฟ เอส ทำมุมกันหนึ่งร้อยแปดสิบ อืมนี่แหละหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั้นหนึ่งร้อยแปดสิบคอหนึ่งร้อยแปดสิบมีค่าเป็นลบหนึ่ง ตอนนี้เราก็ พิสูจน์ได้เลยครับ W เท่ากับ เอฟ เอส cos หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับซึ่ง cos หนึ่งร้อยแปดสิบเรามีค่าเป็นลบหนึ่ง นะงานเราก็จะได้เป็น F หนึ่งร้อย คูณ S คือห้า นะครับแล้วก็คูณกับลบหนึ่ง นะงานก็จะได้เป็นเท่ากับลบ ห้าร้อยจูลข้อนี้ยังไงก็เจอแน่ๆนะครับไอ้บันไดนะไม่บันไดก็สะพานเนี่ยครับ สามารถออกสะพาน นะขึ้นเดินด้านบนลง สุดท้ายงองู นะงองูก็ไปถามว่างานทั้งหมด นะมีค่าเท่าไหร่ อ่าได้เท่าไหร่เอ่ย งาน ดับเบิลยู ที ครับทั้งหมด ก็เป็นงานกบวก งานขอบวก งานคอ งานกเราได้ ห้าร้อยบวกงานขอ ศูนย์บวกงานคอ
ลบห้า
ลบห้าร้อยเกินงานเปล่า
ไม่เกิน
อ่าไม่เกินนะ ดับเบิลยู ที เท่ากับศูนย์จูลครับโอเคข้อนี้ ไม่เกินงาน เอ๊ะทำไมข้อนี้ไม่มีรูปเนาะเราวาดรูปเองก็ได้นะข้อนี้ อ่ะผ่านนะเพราะนั้นอันนี้ก็คือการคำนวณงานทั้งหมดเลย กรณีที่ไม่มีแรงเสียดทานมาเกี่ยวข้องกับเรา นะหางานปกติเลยครับ เอฟ เอส แต่พอมาดูข้อเจ็ดเริ่มละ เริ่มมีแรงเสียดทานมาวุ่นกับเราละ อ่ะข้อเจ็ดมา มวล สี่กิโลกรัม วางบนพื้นราบซึ่งมีสัมประสิทธิ์ของความเสียดทาน ศูนย์จุดสอง โจทย์ให้ M เรามา โจทย์ให้สัมประสิทธิ์ ของความเสียดทานให้มิวมา จากนั้นมีแรงสูอ่ามีแรงยี่สิบนิวตันให้ F มานะดึงวัตถุ ในแนวขนานกับพื้น นะครับในแนวขนานแสดงว่า F ขนานกับอะไรครับ S นะโดยที่มุมเอ่อมุมเซตาเราเป็นศูนย์ ต่อมาครับเมื่อ วัตถุเคลื่อนที่ได้ตามแนวแรงยี่สิบนิวตัน ได้ทางนะได้ระยะทาง สิบเมตรอันนี้โจทย์บอก S มา จงหางาน เนื่องจากอ่าเนื่องจากอะไรบ้างครับ นะข้อกอให้หางานยี่สิบนิวตัน ทีนี้เราวาดรูปกำกับนิดหนึ่ง รูปที่ได้จะเป็นยังไงเอ่ย พื้นใช่ไหมครับแล้วก็มี มวลอยู่ นะมวล สี่กิโลกรัม มีแรง F ครับแรงลาก นะแรง F โจทย์ให้มายี่สิบนิวตัน นะรูปที่ได้จะเป็นแบบนี้นะ S ระยะทางที่ได้ครับ จะเท่ากับสิบเมตรนะอย่างที่บอกว่าโจทย์ให้แรงเสียดทานเรามาด้วยแรงเสียดทานมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ นะครับให้ โจทย์บอก F มาแรงเสียดทานนะโดยที่บอกค่าสัมประสิทธิ์มาให้เรา อ่ะเคลียร์รูปก่อนครับ อ่ะซูมให้นิดนึงมองไม่เห็นใช่ไหม โอเค อ่ะโอเคนะกอไก่ให้หานะครับ กอไก่ให้หางานของแรงยี่สิบนิวตัน อ่ะก็เข้าสูตรเลยครับ งานได้จาก F S ก็แทนเลยครับงานเท่ากับ F โจทย์ให้มานะครับยี่สิบ คูณกับ S ระยะ สิบครับงานที่ได้ เท่ากับสองร้อยจูล ถ้าให้สมบูรณ์ตรงนี้งานของแรงนะครับแรงก็คือแรง F แรงกระทำนะก็ ดับเบิลยู เอฟ นะครับงานของแรงกระทำ ส่วนข้อขอไข่ให้หางานของแรงเสียดทาน แรงเสียดทานก็เป็น F เล็กนะครับ เป็น F เล็ก อ่ะก็จะได้ว่างานของแรงเสียดทานเท่ากับแรงเสียดทานคูณกับอะไรครับ คูณกับ S นะแต่โจทย์อ่ะให้ค่ามิวมานะให้ค่ามิวของสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานมา เราจะต้องหา F ก่อนนะครับ เราต้องหา F ก่อน เพราะฉะนั้น F เราหาได้จากอะไรครับ จำสูตรเรื่องแรงเสียดทานได้ไหม F เท่ากับอะไร มิว N ถูกต้อง F เท่ากับมิว N นะ เพราะฉะนั้น N นะ มิว N N ก็คือแรงที่พื้นดันวัตถุนะเราต้องใส่ไปด้วยนะ แรงที่พื้นดันวัตถุเอาขีดพร้อมกันนะ N โอ้ย N คือมีทิศขึ้นนะครับ แรง N มีทิศขึ้น ตรงข้ามคืออะไร แนวดิ่งอ่ะ
เอ็มจี
อ่า โอเค เยี่ยม ตรงข้ามคือ เอ็ม จี เอ็ม จี นะ เพราะนั้น N เท่ากับ เอ็ม จี แล้ว เอ็ม จี เรามีค่าเท่าไหร่ เอ็ม จี M เรา สี่ กิโลกรัมใช่ไหมอ่า เพราะนั้น เอ็ม จี ก็มีค่าเท่ากับ สี่ คูณ G สิบ นะครับ ค่า เอ็ม จี มีค่าเท่ากับ สี่สิบ นิวตัน โอเค นะ โดยที่ตรงนี้บอกแล้วนะครับว่า N มีค่าเท่ากับ เอ็ม จี แล้ว เอ็ม จี เรา สี่สิบ N ก็ต้องเป็น สี่สิบ นิวตันด้วย โอเค อ่ะ ก็จะได้ว่าตรงนี้เราก็มาแทน แทนตรงนี้เลยครับ เอ็ม จี นะ เพราะฉะนั้น F เท่ากับมิว มิวให้มาเท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง คูณ เอ็ม จี คือ สี่สิบ อ่ะ F ได้ยัง F ตรงนี้ ได้ แปด นิวตัน เนาะ นั้นเราก็ได้ แปด นิวตัน เราเอา แปด ไปแทนในสูตรหลักเราเลยครับสูตรหลัก ดับเบิลยู เอฟ เท่ากับ แปด คูณ S นะ S ก็คือ สิบ นั้นงานของแรงเสียดทานเท่ากับ แปดสิบ จูล ได้นะ นะต่อมา แรงลับ งานของแรงลับ นะครับก็จะได้ว่างานรวมทั้งหมด เท่ากับ งานของแรงกระทำลบกับงานของแรงเสียดทาน ก็ได้เป็นสองร้อยลบแปดสิบ ตอบได้เลย งานทั้งหมดเท่าไหร่ครับ งานทั้งหมด จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบจูลครับข้อนี้ เอ้ยเดี๋ยวหนึ่งร้อยยี่สิบสิตกคณิตศาสตร์แล้ว นะหนึ่งร้อยยี่สิบจูล โอเคครับข้อนี้ โอเคนะผ่านกันนะข้อนี้ครับ นะต่อมาข้อแปด ข้อที่แปด จงหางาน ของแรงที่ลากวัตถุมวลแปดสิบกิโลกรัม ในแนวขนานกับพื้นอ่ะเคลียร์ตรงนี้ก่อน โจทย์ให้ M มาให้มวลมา ในแนวขนาน ขนานแสดงว่า F ขนานกับ S มุมเซตาเป็นศูนย์ นะคอสศูนย์ก็มีค่าเป็นหนึ่ง นะด้วยอัตราเร่ง สองเมตรต่อวินาทีกำลังสองให้อะไรมาครับให้ A มา เป็นระยะทาง ยี่สิบห้าเมตร นะเพราะนั้นโจทย์ให้ระยะทางก็คือ S พอเรารู้ S รู้ A เนี่ยเรานึกถึงอะไรสูตรการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงใช่ป่ะ เอออ่ะ โดยบอกสัมประสิทธิ์ ของความเสียดทานระหว่างวัตถุกับพื้น ศูนย์จุดศูนย์ห้า โจทย์บอกค่ามิวมา รูปก็จะเหมือนกับข้ออะไรครับเหมือนกับข้อเจ็ด นะคล้ายๆข้อเจ็ด นะเพราะฉะนั้นข้อนี้เริ่มต้นนะ เริ่มต้นเขาให้หางาน นะครับเราก็ใส่สูตรงานไปก่อน เอฟ เอส นะครับ นะคอสศูนย์นะคอสศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งก็ไม่ได้เขียนนะครับ อ่ะก็แทนค่าเลย นะตรงนี้แทนค่าเนื่องจากว่าเอ่อโจทย์ เราไปติดค่าของ F นะครับ เราไปติดค่าของ F เราไม่รู้ว่า F เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีแรงเสียดทานมาเกี่ยวด้วย นะเราก็จะต้องหา F ก่อน นะครับหาผลรวมของแรงก่อน หาผลรวมของแรงจากอะไรครับซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะเพราะว่าโจทย์ให้ค่า A ด้วยครับให้ความเร่งมาต้องใช้กฎข้อที่สองของนิวตัน ซิกมา F แรงกระทำลบแรงเสียดทาน เท่ากับ เอ็ม เอ นะเพราะว่าโจทย์ให้ค่ามิวมาด้วย โอเคนะตอนนี้เรากำลังหา F นะครับหา F แต่เนื่องจากอย่างที่บอกว่าโจทย์ ให้แรงให้สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานมา เนาะแสดงว่าต้องมีแรงเสียดทาน อ่ะเพราะนั้นก็จะได้เป็น อ่า F ลบ มิว มิวเราเท่าไหร่ F เท่ากับมิว F เท่ากับมิว N ตรงนี้เราก็ โยงมาเลยครับหา F อีกทีหนึ่ง หา F นะครับจาก F เท่ากับมิว N นะ ดังนั้นมิว N ก็เป็น เอ็ม จี นะอันนี้ไม่ไม่ขอวาดรูปนะเพราะว่าข้อเจ็ดเราวาดกันไปแล้วนะโจทย์คล้ายกับข้อเจ็ดเลยข้อนี้ นะครับเพราะนั้น F เราได้เป็นมิว ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ M มวลให้มาเท่าไหร่ แปดสิบ คูณ G ครับสิบ ตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่แปดร้อยเนาะแปดร้อยคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นี้ไม่ต้องตัดครับก็จะได้เป็น F เราได้เป็น อ่าตรงนี้เป็นสิบนะไม่ใช่แปดไม่ใช่สิบแปดนะครับเป็นสิบ นั้น F เราเป็นสี่สิบนะครับสี่สิบนิวตัน แรงเสียดทาน อ่ะก็จะได้เป็น F แรงเสียดทานเราได้สี่สิบแล้วเราก็มาแทนใน F ครับ ได้เป็น F แรงกระทำลบสี่สิบเท่ากับ M มวล แปดสิบนะครับคูณกับ A อ่ะ A ให้มาแล้วสองครับเรียบร้อย ร้อยหกสิบ นะ F ที่เราได้ครับก็เป็นร้อยหกสิบบวกอ่าสี่สิบ นะ F เราก็ได้เป็นสองร้อยนิวตัน โอเค อ่าได้ F ออกมาแล้วนะครับได้ F ออกมาก็เอา F ไปแทนในสมการหลัก นะตรงนี้ก็ได้งานเท่ากับ F สองร้อย คูณกับ S S ให้มาเท่าไหร่เอ่ย S ให้มา ยี่สิบห้า โอเคครับ ตอบได้เลยข้อนี้ นะเพราะนั้นงานที่ได้ทั้งหมดได้เป็น ห้าพัน จูล นะในเรื่องของงานอ่ะมันก็จะวนเวียนลูปอย่างนี้เพราะฉะนั้นสูตรที่เราใช้เนี่ย หลักๆใช่ไหมครับเราเจอกันบ่อยคือหนึ่งให้เราเริ่มต้น สูตรหลักก่อนสูตรของงาน แล้วเราไปติดตัวแปรตัวไหนนะครับให้เราดูที่โจทย์ เช่นเราติดที่ F นะครับเราต้องหา F จาก ซิกมา F เพราะว่าโจทย์ให้ความเร่งมา เพราะว่าโจทย์ให้มิวมามิวก็คือแรงเสียดทานใช่ไหมครับนะสัมประสิทธิ์ของแรงเสียดทานแสดงว่าข้อนี้มีแรงเสียดทานด้วยก็แก้สมการหา F แต่ดันไปติด F อีกก็ต้องใช้ สูตรนะครับของแรงเสียดทาน F เท่ากับมิว N นะสามสูตรหลัก